แม่เพ็ญกับคุณแฟนกำลังจะเดินทางค่ะ จะไปแค่อาทิตย์เดียว ส่วนลูกสาวนั้นก็รอแม่อยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวแม่จะโทรไปหาลูกทุกวันเลยค่ะ ถึงสนามบินแล้วค่ะเพื่อนๆ ตื่นแต่เช้าเลยตีสามครึ่ง <laughs> ถึงสนามบินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ของแม่เพ็ญค่ะ ฝนตกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเครื่องค่ะ แม่เพ็ญกับคุณแฟนก็ขึ้นมาบนเครื่องแล้วค่ะ ขึ้นมาก่อนเขา แต่ก็มีคนขึ้นมาบ้างแล้ว ดูกว้างสวย บริษัทวิงค่ะ เราเดินทางกับวิง ตอนนี้กำลังจะไปที่เครตาค่ะ บ๊ายบายนอร์เวย์ หลังจากอาทิตย์หนึ่งแล้วเจอกันค่ะ ถ่ายปีกเครื่องบินมาให้เพื่อนๆได้ชมนิดหน่อยค่ะ ให้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่บนอากาศค่ะ และตอนนี้ก็ถึงที่จุดหมายปลายทางแล้วค่ะ พอเห็นภูเขารู้สึกว่ามันแปลกดี มันไม่มีต้นไม้นะคะเพื่อนๆ มันเป็นภูเขาแล้วก็มีพุ่มไม้ มันต่างจากประเทศอื่นๆที่แม่เพ็ญเคย เคยไปมานะคะ แปลกมากเลยค่ะ ดูสิคะ เครื่องบินก็ลงถึงพื้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงพื้นแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังจะขึ้นแท็กซี่ ไปแท็กซี่ ไปโรงแรมค่ะ พอขึ้นแท็กซี่เท่านั้นค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญถ่ายวิดีโอนิดหน่อยมาให้เพื่อนๆได้ชม เพราะว่าแม่เพ็ญก็ไม่เคยเห็น
Havet.
รู้สึกบรรยากาศมันดีแล้ว ก็มันแตกต่างจากประเทศไทยและประเทศอื่นๆที่แม่เพ็ญเคยมาค่ะ
Vi ser i havet.
นี่ก็บนถนนถ่ายจากแท็กซี่ค่ะ บรรยากาศจากแท็กซี่ เป็นภูเขาฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นแม่น้ำฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นทางโค้ง พยายามจะถ่ายแม่น้ำเพราะว่าทิวทัศน์สวยมากเลย เราอยู่บนเส้นทางที่สูงกว่าแม่น้ำเยอะเลยค่ะ เราขับรถบนภูเขา แต่มันถ่ายไม่ถนัดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณแฟนนั่งอยู่ฝั่งที่แม่เพ็ญอยากจะถ่าย แล้วแม่เพ็ญก็เลยเอากล้องนี้แอบถ่ายไปข้างๆนิดนึง แล้วก็ข้างหน้านิดนึง ส่วนฝั่งแม่เพ็ญมันไม่มีอะไรค่ะ มันไม่ค่อยจะสวย ก็เลยถ่ายฝั่งคุณแฟนแล้วก็นั่งแท็กซี่ เพราะวันมันจะสวยกว่านะคะ ลงแท็กซี่มาแล้วค่ะเพื่อนๆ แท็กซี่ยังจอดอยู่เลย คุณแฟนยังไม่ลงกำลังจ่ายค่าแท็กซี่อยู่ค่ะ อันนี้ก็โรงแรมตื่นเต้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ชม มาครั้งแรก รู้สึกว่ามันตื่นเต้น แล้วก็แปลกหูแปลกตามากเลยค่ะ บ้านช่องห้องหับเขา อันนี้ก็โรงแรม ยืนอยู่หน้าโรงแรมแล้วค่ะ คุณแฟนออกมาแล้วค่ะ นี่ก็บรรยากาศนะคะ เฮ้ยต้นนี้สวยจังเลย อันนี้หน้าโรงแรมค่ะเพื่อนๆนี่ เฮ้ย <laughs> ดีใจจังเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น มันไม่เหมือนเมืองไทยค่ะ มันแปลกออกไปอีกอย่างหนึ่ง อืมแกกำลังจะจ่ายตังค์ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปหาอาหารทาน หิวมากเลยค่ะเพื่อนๆกำลังจะไปเช็คอินค่ะ รอคิวนิดนึงค่ะ โรงแรมเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ค่ะ อยู่ข้างนอก เหมือนอพาร์ตเมนต์เลย อุ้ยมองเห็นทะเลจากนี่เลยค่ะ ดีใจ เห็นทะเล โอ้ย เมืองไทยนะคะ บรรยากาศ <laughs> อากาศดีมากเลยค่ะ ร้อน <laughs> แดดดี แดดเปรี้ยงเลย บรรยากาศดีมาก แดดดีมากเพื่อนๆ แวะแล้วแวะแล้ว จะเข้าห้องแล้ว ถึงห้องแล้วค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้า เข้ามาในห้องแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาในห้องก็เจอห้องน้ำเลย เจอห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำก่อนเลยค่ะ มันไม่ใช่โรงแรมใหม่ค่ะ แต่ดูว่าดีอยู่ ดีมาก โอ้ มีสำหรับอบไอน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นอบไอน้ำไปในตัว อาบน้ำร้อนอบไอน้ำไปเลย ลิ้นชักเยอะค่ะ อืม ลิ้นชักเยอะเล็กๆ มีหลายชั้นอยู่ค่ะ เออ ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำค่ะเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเหมือนห้องครัวเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเหมือนห้องครัวเลยเอ้ยเชคเก้นเอ้ยตู้เย็นตู้เย็นเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> เตาค่ะเพื่อนๆเตา <laughs> เออมันเป็นห้องครัวเลยค่ะเพื่อนๆนี่มีหม้อกาแฟมีตู้มีอะไรเออนี่เขามีเป็นครัวให้เลยมีอยู่กับเป็นครอบครัวได้เลยนะคะเนี่ยเออเนาะไม่เคยมาอย่างนี้เออนะตู้เตอร์เยอะเยอะมากเลยเออนี่ไปดูข้างในก็ไปดูข้างในกันค่ะโอ้ยโอ้ยดูห้องโอ้ไม่น่าเรามันถึงได้เป็นครัวเล็กๆเป็นโต๊ะอาหารด้วยอันนี้มันเป็นเตียงนอนเป็นเตียงนอนหนึ่งอันสองอันนี่ค่ะคุณแฟนเอาเสื้อผ้าออกเลยมาถึงแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปวางเลยค่ะจัดการเลยนี่ค่ะนี่ก็ห้องนอนเออนี่เป็นเตียงเตียงก็ไม่ใหญ่เตียงเล็กๆค่ะมาถึงแกก็เอาเสื้อผ้าขึ้นเลยเพราะว่าไม่งั้นมันยับเพราะว่าแม่เพ็ญเพิ่งจะรีดมาเมื่อวานแล้วก็พับสวยๆให้แกบอกแกบอกว่าไปถึงแล้วต้องเอาห้อยเลยนะไม่งั้นมันยับนี่ <laughs> น่ารักไหมคะเพื่อนๆแล้วก็มาตรงนี้เออตรงนี้มีตู้กระจกค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นทีวีตรงมุมปิดประตูเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นทีวีแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งมีกระจกค่ะกระจกแอร์อยู่ข้างบนนี่เปิดไปดูข้างนอกกันค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ระเบียงหน้าโอ้ยชั้นสองนะคะเพื่อนๆนี่เอ้ยอันนี้มีที่นั่งโอ้ยน่ารักจังเลยมีที่นั่งโอ้นี่ค่ะทิวทัศน์มันมองไม่เห็นค่ะตรงนี้จะเป็นเป็นอ่าทะเลทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ขวามือดีใจจังเลยมีทะเลด้วยใกล้ด้วยค่ะใกล้ด้วยอืมอืม <laughs> เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในแกยังห้อยผ้ายังไม่เสร็จ
Mange Koisinger til garderoben.
ดูไม่เป็นหอบสกูมาสิคะเพื่อนๆหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่ค่ะเอารองเท้ามาเจ็ดคู่กับรองเท้าที่ตัวเองใส่อยู่คุณแฟนบอกว่าจะพาไปร้านอาหารที่ร้านอาหารบอกว่าห้ามอ่าเปิดเท้าเท้าจะต้องคุม <laughs> คือใส่ถุงน่องหรือว่าใส่ถุงเท้า คือปิดมิดชิดนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยเอารองเท้ามาหลายคู่เลย เอามาลองค่ะ ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ว่าทำไม แกใช้ไม้แขวนเสื้อเจ็ดอัน ส่วนแม่เพ็ญได้แค่สองอันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมของแกเต็มเลย เหลือให้แม่เพ็ญแค่สองอัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าของแม่เพ็ญเป็นสายเดี่ยว ก็เลยใช้ไม้เดียว ต่อหลายชุดได้ <laughs> คิดว่าแกใช้เจ็ดแกใช้แปดค่ะ ส่วนแม่เพ็ญมีแค่สองอัน น่าสงสารจัง <laughs> อือนี่เสื้อก็รีดให้เมื่อวานนี่ค่ะ รีดให้แล้วก็พับให้ ไม่งั้นดูไม่ได้เลย แกจับขยักขยุ่ยแล้วก็ยัดยัดยัด
พอเราเอาของเข้าที่แล้วเราก็มาชมบรรยากาศด้านนอก แล้วก็มาชมโรงแรม
ชมบรรยากาศ
ชมสระน้ำ ชมความสวยงาม แล้วก็ดูว่าช่องไหนล็อกไหนมีอะไรบ้าง
Var
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสระน้ำสิคะ สระกว้าง มีสองสระแล้วก็ติดกับทะเลค่ะ นั่นนะคะ นี่ก็ทะเลติดกับสระน้ำเลย
Oi, så fin her, oi.
เป็น เขต
Gleder meg.
โรงแรมของใครของมันค่ะ เดินออกมาก็ถึงทะเลเลยสบายจังเลย
Ja, hus. Sengen. Oi, må ha sko på.
ชอบมากเลยค่ะ เราก็เดินผ่านเฉยๆค่ะ แล้วก็ขึ้นบนถนน
Her er restaurant her òg.
แล้ว ก็มีร้านอาหารในซอยของโรงแรม ค่ะ
Oi, så mye folk med.
น่านั่งน่าทานมากเลย แล้วคนเยอะ กลางวันก็เยอะ นี่ขนาดกลางวันนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลยค่ะ
Byen der bare, og så gå, eller vil du sitte her og spise litt?